นี้ตอนเย็นนะครับมีเหตุการณ์ที่ตำรวจได้ไล่ล่าแก๊งค้ายาเสพติดนะครับอยู่บริเวณทางเข้าฐานทัพอากาศถนนวิภาวดีฝั่งขาเข้านะครับ
ครับ
ครับ
อยู่ในเขตดอนเมืองความจริงก็ไล่ล่ากันมาตั้งแต่ตลาดไทยเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นสืบทราบมานะครับว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดมาส่งให้ลูกค้าที่บริเวณพื้นที่ในตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับแล้วก็จะส่งมอบของกลางกันที่บริเวณตลาดไทยก็วางกำลังเพื่อเข้าจับกลุ่มแต่คนร้ายก็เกิดไหวตัวแล้วก็ขับรถหลบหนีเข้ามาในพื้นที่กทมเลยนะครับแล้วก็ขับเข้ามานะครับขับเข้ามาในขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ก็ติดตามมานั้นก็มีการยิงยางล้อรถนะครับแล้วคนร้ายนั้นก็ยิงใส่เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับและมีความพยายามที่จะขว้างระเบิดใส่ตำรวจด้วยแต่ว่าพอดึงสลักออกมาแล้วเนี่ยระเบิดมันเกิดด้าน
อืม
ไม่ทำงานนะครับนี่นะฮะระบบรักษาความปลอดภัยของทางพื้นที่ฐานทัพอากาศนั้นก็ทำให้คนร้ายนั้นไปต่อไม่ได้
ครับ
คนร้ายก็มี2คนหนีเข้าไปในป่านะครับป่าหญ้าบริเวณนั้นอีกคนหนึ่งนั้นก็ถูกยิงเสียชีวิตนะฮะเพราะว่าต่อสู้ยิงกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับคนที่เสียชีวิตเนี่ยอยู่ในเบาะด้านหน้าข้างคนขับนะฮะนายพลชัยพันโทเป็นคนลาวฮะ
อืม
ถูกยิงนะครับตายและนี่ก็เห็นนะฮะท่านผู้ชมฮะเป็นกระเป๋า สีฟ้านะครับ2ใบ มียาบ้า 200,000 กว่าเม็ด
อืม
นี่ฮะตำรวจก็เก็บเอาไว้อีก2คนนั้นก็หนีเข้าไปนะครับตำรวจก็ต้องประสานนะครับทุกฝ่ายพยายามเข้าไปนะฮะปิดล้อมแล้วก็จับกุมคนร้ายให้ได้นะครับจนกระทั่งตอนประมาณสักทุ่มกว่าๆนะครับคนร้ายคนหนึ่งก็ออกมามอบตัวกับทางตำรวจแล้วนะครับ
ครับ
ชื่อนายโชคชัยตั๋วมาก นะฮะเป็นคนจังหวัดตากอายุ 24 ปีฮะออกมามอบตัวก็ยังเหลืออีกคนหนึ่ง
อืม
นะฮะอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่โอ้โหนะฮะ ระทึกขวัญมากนะฮะ
เออ
คือเหมือนกับคนร้ายนั้นจวนตัวจริงๆนะฮะขับเข้ามาในกรุงเทพแล้วพอตำรวจไล่ล่ากระชั้นชิดมาก็จะขับเข้าไปในฐานทัพอากาศเลย
อืม
อืม
นะฮะ
แล้วตอนที่หลบหนีไปเนี่ยตำรวจต้องวางกำลังภาคพื้นดินแล้วใช้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยออก
ครับ
บินตรวจด้วยนะ
ล่าด้วยเหรอ
ตรวจสอบด้วยว่าคนร้ายเนี่ยหลบไปอยู่ตรงไหน
นี่
นี่เหลืออีกหนึ่งคนนะฮะ ที่หลบหนีอยู่
ครับ คล้ายๆกับเหตุการณ์หนึ่งนะฮะ
ครับ
ครับ
ที่เกิดขึ้นที่พัทลุงนะฮะวันนี้ก็มีเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้เหมือนกันนะครับเป็นลักษณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยล่อซื้อยาเสพติดจากคนร้ายนะครับแล้วก็เกิดการยิงต่อสู้กันนะครับบริเวณ3แยกกลางซอยนะครับซอยนี้คือซอยตาพรามนะฮะซอยตาพรามอยู่ที่ตำบลปรางหมู่อำเภอเมืองพัทลุงนะฮะ ก็เกิดการดวลปืนกันจนกระทั่งคนร้ายนั้นเสียชีวิตคนร้ายที่เสียชีวิตเป็นผู้หญิงนะฮะ
โอ้
ชื่อนางสุนัยไข่สีทองนะครับถูกยิงที่บริเวณหน้าอกด้านขวาทะลุหลัง1นัดนะครับแล้วในจุดเกิดเหตุก็มีอีกคนหนึ่งชื่อนายลิมประภาสกาญจโนภาสถูกยิงด้วยปืน9 มม.ที่แขนขวาได้รับบาดเจ็บนะครับในที่เกิดเหตุมียาบ้าเนี่ย254 เม็ดอยู่ในถุงนะครับแล้วก็ยาไอซ์อีก15ถุงนะครับ ตำรวจเนี่ยล่อซื้อยาบ้าจาก2คนนี้นะครับให้มาส่งพอถึงเวลา คนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับแล้วก็มาส่งของให้กับตำรวจนัดกันที่บ้านสะพานไทรห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ1กิโลแต่คนร้ายเนี่ยจำได้ว่าเฮ้ยนี่มันเจ้าหน้าที่นี่
อืม
ถึงตอนนั้นก็พยายามขับหนีบิดมอเตอร์ไซค์หนีตำรวจก็เลยไล่ตามขับรถกระบะไล่ตามคนร้ายเนี่ยนะฮะผู้ชายเนี่ยขี่ผู้หญิงซ้อนท้ายแล้วหันมายิงใส่รถตำรวจตำรวจก็เลยยิงสวนกลับไป
อืม
ที่สุดแล้วตายเลย นะฮะเป็นผู้หญิงนะยิงสู้เลย
อืม
ครับ
นี่นะฮะอีกคนหนึ่งก็ถูกจับเอาไว้ได้เพราะถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
อืม
พูดถึงเรื่องผู้หญิงแล้วก็ยาเสพติดเนี่ยนะครับมีข้อมูลที่ออกมาจากทางเอกอัครราชทูตไทยณกรุงบราซิเลียประเทศบราซิลนะครับคุณธลิต จรุงวัฒน์ ออกมาให้ข้อมูลบอกว่าตอนนี้เนี่ย มีผู้หญิงคนไทยที่ถูกจำคุกอยู่ที่เรือนจำของนครเซาเปาโลที่บราซิลเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะฮะประมาณ40คน ถือว่าเกินครึ่งของจำนวนคนไทยทั้งหมดที่อยู่ในบราซิลคือประมาณ70คน จากรายงานบอกนะครับว่าหญิงไทยเหล่านี้เนี่ยที่ถูกจับเนี่ยนะฮะเพราะว่าไปลักลอบขนยาเสพติดนะครับ คุณธลิตบอกนะครับว่าขบวนการลักลอบขนยาเสพติดเนี่ยบางส่วนผู้หญิงก็ถูกหลอกบางส่วนก็เต็มใจที่จะขนให้นะครับวิธีการก็คือว่าจะมีชายชาวแอฟริกันเนี่ยเข้ามาตีซีสนิทสนมกับหญิงไทยแล้วก็
อืม
มีการคบหากันจนเกิดความรักบางคนถึงขั้นแต่งงานมีลูกด้วยกันนะครับ
อืม
จนที่สุดเนี่ยพอหญิงไทยตายใจปั๊บฝ่ายชายก็จะขอให้ผู้หญิงเนี่ย ช่วยขนกระเป๋าเดินทางไปที่ทวีปเอเชีย ที่มีประเทศซึ่งมีความสามารถในการซื้อสูงนะครับแล้วก็เป็นจุดเชื่อมต่อไปยังภูมิภาคอื่นๆ ทีนี้ฝ่ายชายก็จะหาข้ออ้างเวลาให้แฟนตัวเองเดินทางก็ให้เดินทางไปล่วงหน้าก่อนตัวเองก็ตามไปทีหลังนะฮะแต่พอเวลาโดนจับเนี่ยก็
อืม
ถูกจับคนเดียว ทีนี้พอผู้หญิงไทยถูกจับแบบนี้เนี่ยนะครับคุณธลิตบอกนะฮะว่า
อืม
ยังมี คนที่ถูกหลอกด้วยวิธีการแบบนี้อีกเยอะบางส่วนยอมรับว่าเต็มใจทำนะครับแล้วก็ทางบราซิลรวมทั้งประเทศในอเมริกาใต้เองเนี่ยตอนนี้เขาจับตามองผู้หญิงไทยเป็นพิเศษเลย
อืม โอ้โห
ในการเดินทางเข้าออกเนี่ย คือส่วนน้อยที่ทำผิดแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยโดนจับตามองไปด้วยก็เลยเกิดผลกระทบนะครับตอนนี้คุณธริศก็เลยออกมา เตือนนะครับว่า คนที่จะเดินทางไปในประเทศแถบอเมริกาใต้เนี่ยบางทีต้องทำใจหน่อยแล้วก็ต้องระวังมากก็คือว่า
อืม
อย่าให้ใครมาหลอกฝากกระเป๋าเดินทางนะฮะ
อืม
เขาจับตามองเป็นพิเศษตอนนี้
อื
เนี่ยฮะ
ม
กลายเป็นปัญหาระดับชาติ
นี่แล้วคุณธลิตบอกในบราซิลนี่มีคนไทยอยู่70คน
ครับ
เป็นผู้หญิง ที่ติดคุกสัก40คน
โอ้เกินครึ่งอ่ะ
โอ้เกินครึ่ง
ครับ
เยอะมากนะครับเยอะมากแล้วเขาบอกว่า <coughs> ขอร้องเลยเพราะว่าที่คุกที่บราซิลเขาไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษ แล้วพอหญิงไทยติดคุกเข้าไปเนี่ยปรากฏคุยกันไม่รู้เรื่อง
ลำบากสิ
พอคุยไม่รู้เรื่องเนี่ยความเป็นอยู่มันถึงขั้นทำให้เราเนี่ยอาจจะเสียชีวิตได้ แล้วส่วนมากแล้วพอติดคุกที่นั่นก็ไม่กล้าที่จะบอกคนทางนี้อับอายบ้างอะไรบ้างก็จะติดคุกตรงนั้นต่อไปเรื่อยๆลำบากเลยนะฮะ
โอ้โห นี่ฮะฉะนั้นฟังคำเตือนจากท่านทูตไทยท่านธลิตให้ดีนะฮะศึกษาข้อมูลนะครับถ้าจะต้องไปบราซิลระมัดระวังเลย
ครับ
อืม
นะครับอาจจะถูกหลอกได้นะครับพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็วันนี้ที่ประชุมครม.แจ้งให้ทราบสั้นๆก่อนจะเบรกกันนะครับที่ประชุมครม.เห็นชอบมาตรการกำกับดูแลการทำการตลาดและโฆษณานมสำหรับทารกและเด็กเล็ก โดยการกำกับดูแลในการทำการตลาดนะครับไม่ควรส่งเสริมให้มีกิจกรรมด้านการตลาดและการขายทุกด้านที่เป็นการส่งเสริมให้ขายผลิตภัณฑ์อาหารทดแทนนมแม่ และผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องเช่นขวดนมจุกนมไม่ควรแสดงผลิตภัณฑ์และสื่อที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ยกเว้นสื่อที่ได้รับอนุญาตรวมทั้งไม่ควรสาธิตหรืออนุญาตให้มีการสาธิตการใช้นมดัดแปลงและอาหารทารกโดยบริษัทผู้ผลิตผู้นำเข้าผู้จำหน่ายในสถานบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขไม่ควรรับบริจาคหรือรับการสนับสนุนใดๆที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ภายใต้หลักเกณฑ์นี้นะครับการใช้เครื่องมือที่มีเครื่องหมายของบริษัทหรือสื่อใดๆที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ภายใต้หลักเกณฑ์นี้ด้วยนะครับ
ครับ
อืม
พูดง่ายๆว่า อะไรก็ตามแต่ที่เป็นมันไม่ใช่คือเป็นนมผงนมอะไรที่ดัดแปลงขึ้นมาเนี่ยอย่าไปร่วมกับเขา
อ๋อ
นะฮะ
อืม
ก็ บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขนะครับควรจะส่งเสริมสนับสนุนการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่และไม่เป็นตัวแทนของผู้ผลิตนำเข้าและจำหน่ายอาหารทดแทนนมแม่หรือพวกนมผง
ครับ
นะฮะ
อืม
นี่ฮะเพื่อที่ทำแบบนี้เพื่อให้เห็นความสำคัญของการให้เด็กทารกดื่มนมแม่อย่างเดียว
อ๋อ
เท่านั้นนะครับ
เออเออเออ
จะได้ไม่ต้องไปสับสนบางที ไปร่วมกับกิจกรรมของนมผงดัดแปลงอะไรเนี่ยอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ
อืม
ครับ
นะเดี๋ยวสื่อออกไปปุ๊บเนี่ยนะฮะ
อืม
บ้านเมืองเราก็จะเห็นว่านี่ทางการก็ยังไปร่วมด้วย แสดงว่านมแบบนี้ดีสิ
อ๋อ เออเออ
นี่นะฮะอันนี้เป็นมติความเห็นชอบของที่ประชุมครม.เลยนะฮะ
อืม
เอาละเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ